ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN ไดโนเสาร์คือสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้จนหมดสิ้นเมื่อประมาณ 66 ล้านปีก่อน ในตอนนั้นได้เกิดอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งเข้าชนโลก จนทำให้สิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ต้องสูญพันธุ์ไป รวมถึงไดโนเสาร์อีกด้วยนั่นเอง มีเพียงแค่ซากฟอสซิลเท่านั้นที่เหลือให้เราได้เห็นและศึกษา และสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับความจริงเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 ที่มาของคำว่าไดโนเสาร์โอเคครับเรามาเริ่มต้นกับที่มาของชื่อมันกันก่อนเลยดีกว่า ที่มาของคำว่าไดโนเสาร์หรือไดโนเสาร์มาจากภาษากรีกโบราณที่เอาคำว่าไดนอสและซอรอสมารวมกันจนเป็นคำว่าไดโนเสาร์หรือไดโนเสาร์ซึ่งมีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานที่น่ากลัวนั่นเอง อันดับที่ 9 ไดโนเสาร์อาจจะยังไม่สูญพันธุ์ ปัจจุบันนี้มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่านกที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันอาจจะวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ในทางเทคนิคแล้วไดโนเสาร์อาจจะยังไม่สูญพันธุ์ เพียงแต่มันวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปร่างให้มีชีวิตรอดอยู่ในโลกปัจจุบันเท่านั้นเอง อันดับที่ 8 สมองของสเตโกซอรัส ถึงแม้ว่าเจ้าสเตโกซอรัสจะมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร โดยมีขนาดความยาวถึง 9 เมตร และมีน้ำหนักถึง 2-3 ตัน แต่สมองของมันนั้นมีขนาดเล็กพอๆกับเม็ดถั่วเท่านั้นเอง รวมถึงสมองของไดโนเสาร์โดยทั่วไปนั้นมีขนาดเล็กกว่าสมองของเด็กทารกแรกเกิดซะอีก อันดับที่ 7 การผสมพันธุ์ของไดโนเสาร์ ตลอดระยะเวลากว่า 200 ปีที่ผ่านมา มนุษย์เราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับไดโนเสาร์อย่างจริงจัง แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือตลอด 200 ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนถึงวิธีการผสมพันธุ์ของไดโนเสาร์เลย ซึ่งเอาจริงๆ คนเรามันจำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นไหมว่าไดโนเสาร์ผสมพันธุ์กันยังไง อันดับที่ 6 T-Rex ถ้าพูดถึง T-Rex คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ที่อยากให้เพื่อนๆดูในวันนี้ก็คือขนาดของฟันของ T-Rex ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้า T-Rex โผล่ออกมาในหนังแทบทุกเรื่องที่เป็นหนังแนวนี้ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเจ้าไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่โตนี้ ฟันของมันแต่ละซี่จะมีขนาดเท่าไหร่ ซึ่งในความเป็นจริง ฟันของ T-Rex เพียงซี่เดียวอาจจะมีความยาวถึง 30 เซนติเมตรหรือพอๆกับไม้บรรทัดเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ไดโนเสาร์ที่มีชื่อยาวที่สุด ชื่อของไดโนเสาร์นั้นส่วนใหญ่มักจะถูกตั้งตามปัจจัยต่างๆที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ค้นพบครั้งแรก ชื่อผู้ค้นพบ หรือเอาชื่อสัตว์ที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันมารวมกับคำในภาษาต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะตั้งชื่อแบบไหนมันก็ยาวจนเราจำแทบไม่ได้ และสำหรับชื่อไดโนเสาร์ที่มีความยาวมากที่สุดนั้นก็คือไมโครพาชีเซฟาโลซอรัสนั่นเอง อันดับที่ 4 ไดโนเสาร์ไม่ได้มีขนาดตัวที่ใหญ่โตเสมอไป และหลายคนอาจจะมีภาพจำว่าไดโนเสาร์นั้นจะต้องมีขนาดที่ใหญ่โตมากๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไดโนเสาร์นั้นส่วนใหญ่ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่โตขนาดนั้น กลับกันส่วนใหญ่ขนาดของมันจะค่อนข้างเล็ก หรืออาจจะมีขนาดพอๆกับคนเท่านั้นเอง จะมีเพียงบางสายพันธุ์เท่านั้นที่มีขนาดใหญ่แบบเวอร์มากๆ เช่น สไปโนซอรัส กิกาโนโทซอรัส ไทแรโนซอรัส อะไรประมาณนี้ อันดับที่ 3 รอยเท้าไดโนเสาร์ที่เยอะที่สุด คาลออกโค คือกำแพงหินขนาดใหญ่ในประเทศโบลิเวีย ที่มีความสูงกว่า 100 เมตร และมีรอยเท้าไดโนเสาร์ปรากฏอยู่ถึง 5,055 รอย นับรวมกันได้ทั้งหมด 462 เส้นทางการเดิน มีไดโนเสาร์ที่แตกต่างกันถึง 8 ชนิด และมีอายุเก่าแก่กว่า 68 ล้านปี สาเหตุที่รอยเท้าไดโนเสาร์เหล่านี้ขึ้นไปอยู่บนกำแพงได้ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกที่ทำให้พื้นราบในอดีตถูกยกตัวขึ้นนั่นเอง อันดับที่ 2 ห้องน้ำของไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็มีห้องน้ำเช่นกัน เมื่อมีการค้นพบในอาร์เจนตินา ซึ่งทำให้เราได้เห็นซากฟอสซิลของอุจจาระไดโนเสาร์หลายร้อยชิ้นกองอยู่รวมกันเต็มไปหมด นั่นแสดงให้เราเห็นว่าไดโนเสาร์ก็มีการใช้ห้องน้ำร่วมกันอีกด้วยนั่นเอง อันดับที่ 1 ไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กที่สุด ไมโครแรปเตอร์ที่ถูกพบในประเทศจีน ถือเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดเล็กที่สุด ด้วยขนาดตัวของมันเมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดประมาณ 40 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาของมันแล้ว เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นนกพิราบ หรืออาจจะเป็นนกกลายพันธุ์อะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวเล็กนี้มันอยู่ในตระกูลแรปเตอร์ตามชื่อของมันนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ